ใครรีบ
<laughs> ตกใจเรื่อง ฮะอ้าวผมแซงคุณเหรอ เออผมไม่เห็น
เงี้ยแหละ รถแรงก็งี้แหละนะ แซงชาวบ้านก็ไปทั่ว มันจะปุ๊บเมื่อกี้แบบคนเราแบบขี่รถช้าๆดิอันตราย ก็ไม่เรียนนะผู้ชมก็ไม่แค่เดี๋ยวเราไม่แค่เลย ฟังไม่รู้เรื่องดิฟังไม่รู้เรื่องกูฟังไม่รู้เรื่องครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับแก๊งซาซานะครับแก๊งของพี่ขิมนะครับแต่ว่าพี่ขิมไม่มานะครับเนื่องจากตอนนี้พี่ขิมติดภารกิจเล่นเกมอยู่ที่ห้องนะใช่หรือเปล่าไม่รู้ขออภัยพี่ขิมด้วยนะครับ <laughs> มานี้ต้องบอกว่าหลังจากโควิดนี้คือแบบเพิ่งจะได้มากันเนาะเพิ่งได้ออกเนาะ
ไม่ได้ออกเลยยังไม่ได้ออกนี่เพิ่งได้ออก
หลังจากโควิดนะครับนี่ก็มีชัว H2 นะครับโอ้ติดปีกดูดิโอ้โหมันสุดจัดประหลัดบอก ขนาดประยุทธ์ไม่ยอมลาออก โอเคนะมี MT-09 มี Z800 น้องกรอันนั้นก็ Z800 แปลงนะครับแล้วก็ IV4 ของพี่ดอนนะครับแล้วก็เอ้ยหนวกหู เนี่ยแล้วก็ดูกติ959ของแน็กนะครับก็มีก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนนะ
ตีหลีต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 ีหลี
ตีหลีนะครับเหลืองอยู่แล้วนะครับนะไม่มีคลิปไหนไม่เหลืองนะครับช่อง Crazy Biker เหลืองทุกคลิป
ชุมนุมครับ
ไปชุมนุม
ครับ
ไหนครับ
ราชดำเนิน
อ๋อราชดำเนินนะนี่มาถึงมกรุงเทพเพื่อจะวนไปราชดำเนินนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ XSR 900นะครับของ continental นะครับเห็นไหม Continental นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ทัศน์นะครับให้ยืมรถมาขี่อีกแล้วนะโอ้โหสุดจัดนะครับรถตัวเองไม่เคยจะขี่นะครับก็
ยืมรถเขาอีกแล้ว
ใช่
ตลอด
ขี่แต่รถชาวบ้านนะครับ ไป ได้เวลานะครับได้เวลา
พร้อมพร้อมมาออกเดินทางกันได้นะครับ ไปวันนี้เราจะไปไหนกัน
ลั่นนะครับลั่น
ลั่นนั่นลั่น
ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เสียงไมค์มันอาจจะช็อตนะครับเพราะว่าเราเรียกว่าเดินไมค์เต็มระบบนะครับได้ยินทั้งเสียงเราและเสียงพี่ดอนด้วยนะครับนี่คือ connect กับพี่ดอนผ่านบลูทูธ นะ คือปกติมันจะไม่ได้ยินแต่เราเดินไมค์เต็มระบบนะครับมันก็เลยได้ยินแต่มันก็มีเสียงช็อตอยู่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขทีหลังนะครับเกี่ยวกันดีกว่า โอ้โหใครจะไปไล่ทันเนี่ยชูเนี่ย แล้วก็บอกเขาสนิทดีนะว่าขี่เรื่อยๆ รอด้วยนะครับเพราะว่า รถคันนี้ หน้าไวนะหน้าไวใส่ยางหนามนะครับ ไม่ใช่ยางสนามนะครับยางหนามครับยางหนาม ครับค่อยๆมาดูคนนำก่อนครับ ตาจะยา สั่นไปทั้งคัน นั่น ใครรีบไปก่อนเลยนะครับ ใครรีบ ใครรีบโอ้ยเขาเรียกว่าแซงระยะเผาขนนะครับโอ้โหตายจะโรบิน สวัสดีครับน้องนาย959นะครับผม ไอ้สัตว์ มาขัดจังหวะกูอีกรอด้วยเว้ยแฮนด์สายเว้ย รถแม่งแฮนด์สายไงขี่เร็วไม่ได้ มัน
ไม่มีการสัมผัสเหรอใช่ไหมเนี่ย
เป็นยางหนามไงมันไม่ได้ไว้ทำความเร็วอยู่แล้วยางหนามอะ แหมคนไม่ขับเร็ว พี่เอรอด้วย what the fuck แซงกูไปยังเฟี้ยวแต่ละคนโอ้เจ็บคอขี่รถที่ไรเจ็บคอเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ สงสัยทำซินไม่ดี
เจ็บคอหรือเจ็บหลัง
อะไรนะ
เจ็บคอหรือเจ็บหลัง
ขับเร็วถุยสัตว์ เห็นไหมเราออกตัวเรียบร้อยกว่าชาวบ้านเลย ดูดิดูดิโอ้ยโอ้ยนั่นขนาดเมียมึงมาด้วยนะกอบัส โอ้ยเวน โอ้ย R3 แบนโค้งใส่เลยอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ R3 มาจากไหนเนี่ยแบนโค้งใส่เลยเอาดิ โอ้โห R3 โหดจัด R3 โหดจัดเลยอ่ะ หายไปไหนละ
อ๋อสามเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ แบนโค้งมาเลยอ่ะ
มันเป็นโค้งเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เรารถไม่แรงไงรถไปซื้อแกง
ขนาดก็ตามทันอยู่นะ
ไอ้หนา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  รถมันแรงแหละแต่ยางมันไม่เหมาะกับสภาพถนนไง
แต่หน้ามันสั่น
รถคุณไปแข่งขี่กับผมในนาเปล่าในนา อ๋อ สาย aprilia ขวา H2 แล้วกูรถอะไร
ลองดูดิลองดูลองดูนำเลยครับนำเลย
อ่ะ ไปปะเนี่ย
ไปได้ไปได้เดี๋ยวให้บอสนำ
ทางไหนอะ
อ๋ออยู่เดินอยู่เดิน บอสนำบอสนำ
ไปไหนเนี่ย
บอสเขาบอกมีคาเฟ่อะไรสักอย่าง
อ๋อ คาเฟ่เบียร์
ไม่รู้อ่ะ ก็ดีเปลี่ยนที่ก็ดีนะ อ๋อคาเฟ่อย่างนี้เหรอ
นี่ คาเฟ่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมีเบอร์ด้วย
เบอร์ตองเปล่า ในฝันคาเฟ่อีก จะได้กินไหมเนี่ย
ได้กินเด้เดี๋ยวบอสเขาไป survey ก่อน
ในฝันไง
พี่เอนี่เหมือนจะบิน
เสียงเพลงมาแล้วอ่ะ
โอ้ยเฮียรถมันจะบินอยู่แล้ว
อ๋อ เอาเหรอโอ้โหโคตรดีเลย
ไปเซเว่ก่อน
ฉุยไม่ใช่ อ๋อ
เออนึกว่าร้านนม
อ๋อ นึกว่าร้านนม
โอ้ มีเด็กดิ้งออกมาดูด้วยนะ
นมเบลเลอร์เลย
ฮัลโหล
ครับ
ถึงอยุธยาแล้วนะ พี่ดอนระวังรถ
ฮะ
ถึงอยุธยาแล้วนะ
โอเคครับโอ้โหนี่เพิ่งถึงนึกว่าไปขี่กันเสร็จแล้วเนี่ย
เพิ่งถึงเพิ่งได้ออกกันรอกันอยู่แล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านอยู่ห้องแล้วนั่งทำงานอยู่
ฮัลโหลทำงานนะครับ
ไปแล้ว
โอ้เป็นคนขยัน
แน่นอน
โอเคครับ
ขี่รถก็ระวังด้วยล่ะ
ขี่รถก็ระวังด้วยหรอไหนแบบอวยพรแบบน่ารักน่ารักหน่อยสิ
อ๋อ
เร็วอวยพรแบบขี่รถปลอดภัยนะคะที่รักขาอะไรเงี้ยพูดดิ
มันดูตลกอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
รถปลอดภัยนะรถปลอดภัยนะคะ
2,000 years later.
เดี๋ยวรอดูออกตัวนะครับรอดู แหมแล้วก็ไม่มีใครรอเราเลย ไปกันเลยจ้า ยาวไปยาวไป ไปกันเลยยาวไปยาวไป ไปปั๊มเหรอครับ